นายกปัดจ้างฌอนปลูกป่า PR รัฐบาล ยัน พ.ร.ก.ฉุกเฉินไม่ปิดกั้นถ้าอยากชุมนุม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงกรณีสังคมตั้งข้อสังเกต ถึงกระแสข่าวการใช้งบประมาณเพื่อการประชาสัมพันธ์ของรัฐบาล ไปจ้างนายฌอน บูรณะหิรัญ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดัง มาประชาสัมพันธ์ เพื่อปรับภาพลักษณ์ของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวเพียงสั้นๆว่า ให้ตรวจสอบแล้วไม่มี พร้อมกันนี้ นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการเคลื่อนไหว การคัดค้านการต่อพ.ร.ก.ฉุกเฉินว่า เรื่องการคัดค้านพ.ร.ก.ฉุกเฉินคงไม่ตอบ เพราะเรื่องนี้มีเหตุผลและความจำเป็นอยู่แล้ว และยืนยันว่าไม่ปิดกั้นประชาชน หากต้องการชุมนุมก็ต้องไปขออนุญาตตามพ.ร.ก.การชุมนุม แต่ในส่วนพ.ร.ก.ฉุกเฉินนี้ เพราะไม่ต้องการให้คนไปรวมกลุ่มกันจำนวนมาก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดังนั้นก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะกลัวหรือไม่ ซึ่งไม่ได้ขู่ใคร แต่ขอให้เข้าใจถึงเจตนารมณ์ของการใช้กฎหมายด้วย ซึ่งตนพร้อมรับฟังทุกเรื่อง ส่วนภายหลังจากที่ประชุมครม.อนุมัติต่อพ.ร.ก.ฉุกเฉินแล้ว จะมีการร่างข้อกำหนดใหม่ออกมาหรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจะมีการร่างข้อกำหนดออกมา เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการผ่อนคลายระยะที่ 5 ซึ่งข้อกำหนดบางข้อก็เลิกไป และข้อกำหนดบางอย่างก็เพิ่มขึ้น เพื่อสุขภาพของทุกคน ไม่ใช่เพื่ออำนาจของนายกรัฐมนตรี ทุกคนมองแต่อำนาจอำนาจอำนาจ มันอยู่กับเราไม่นานหรอก ถ้าเราไม่มีวิธีการทำให้โปร่งใส และเป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งตนเองก็พยายามใช้ทุกอย่างตามกฎหมาย ไม่ใช้นอกกฎหมายอยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีระบุว่า ตนเองยังคุยกับนายอุตตมะสาวยานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานตามปกติ หลังจากมีการปรับคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ และทั้งสองคนไม่ได้ดำรงตำแหน่งในพรรคซึ่งก็ทำงานด้วยดีมาตลอด และตนเองก็เพิ่งสั่งงานในห้องประชุมคณะรัฐมนตรีทำไมต้องคุยเรื่องของพรรคเพราะเป็นเรื่องของพรรคส่วนหากทีมเศรษฐกิจยังไม่มีความชัดเจน จะทำให้ข้าราชการในกระทรวงเกิดชะงักหรือเกียร์ว่างหรือไม่นั้น นายกรัฐมนตรีระบุว่าใครจะว่าง หากใครว่างก็ต้องลงโทษ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรี เป็นข้าราชการของรัฐ ก็ต้องทำงานจนถึงวันสุดท้าย เพราะไม่เกี่ยวกัน โดยยืนยันว่าตนเองยังไม่เคยพูดอะไรเลยเกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรี มีแต่สื่อที่ถามนำทายเพื่อจะให้เกิดเป็นเรื่อง ก่อนจะกล่าวว่าไม่ตอบแล้ว พอแล้ว ถามเป็นอยู่อย่างเดียว ขณะเดียวกันยังมีกระแสข่าวที่จะให้นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ขึ้นมาดำรงตำแหน่งในทีมเศรษฐกิจ นายกรัฐมนตรีได้ส่ายหน้า พร้อมระบุว่าเรื่องของพรรคไม่เกี่ยวกับผม ก่อนจะเดินออกจากห้องแถลงข่าว